สวัสดีครับผมเพชรพงศกรบ้านนักมวยบาร์เบอร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมตั้งแต่ ต่อยเสร็จไปที่แล้วก็พัก 2-3 วันก็ซ้อมต่อเนื่องเลยครับ
แล้วก็ซ้อมปกติเลยซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ซ้อมอยู่ที่บ้านนักมวยบาร์เบอร์ครับที่บ้านครับ
แล้วอยู่ที่บ้านมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
ก็มีทะเลทองมีพวกศักดิ์นรงค์ต่อยไทยไฟท์ครับ
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ก็มาช่วยกันช่วยพี่กำลังใจพ่อครับช่วยกัน 30 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
สูง 175ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
ไปปล่อยประมาณ 68 69ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู๊ครับดุดันครับ
วันนี้เราต้องเจออนุรักษ์
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยอนุรักษ์ยัง
ครับ ศึกษาอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็มวยบู๊เหมือนกันนะครับ
วันนี้มาเจอกันเนี่ย วางเกมวางแผนยังไงดี
ก็ชนครับ
ตามสไตล์เราเลย
ครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเวทีทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยที่นี่ครับ
ราชดำเนินเนี่ยเหรอ
ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับชูทรัพย์เล็กต่อสละชีพ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนไป
ครับ
เวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
145ครับ
145วันนี้เหลือ141 แล้วโอ้โหวันนั้นใหญ่เกินเนี่ยเนาะ
ครับ ครับใหญ่เกินครับ
วันนี้ 111เมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้
ครับ
พอดีเลย
พอดีแล้ว
ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ 80-90% แล้ว
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เป่าชนะนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็คุมมาเรื่อยๆครับ
ประมาณ
ก็ ปล่อย มัน 5-6 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
น่าจะไม่ต่ำกว่า300ครับ
<laughs> คนจังหวัด
คนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับมาหน่อย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรพงศกรด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับเต็มที่
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ